นี่นะครับผมทุกคนครับเกมนี้นะครับผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบนะครับผมเกมที่เราเนี่ยได้ขังตัวละครของเรานะครับผมและเราก็สามารถทำอะไรกันได้นะครับโอเคแล้วกันนะผมเดี๋ยวภายในเกมนะครับผมจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันภายในเกมมันดีกว่านะครับไปดูกันเลย เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับผมก็ติดตามเนาะก็สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่2ของผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ลงงานลงอัปเดตเกมอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็จะทำเหมือนคอนเทนต์เหมือนกับช่องหลักผมมาแหละนะครับผมนะแต่เผื่อช่องหลักผมเนี่ยมีปัญหานะครับผมก็จะได้หันมาลงคลิปช่องนี้แทนนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมกดติดตามผมหน่อยนะครับผมลิงก์จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยครับไปกันเลย
お前はもう死んでいる。
โอเคแล้วนะผมขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะผมตอนนี้อยู่ผมในเกมอะไรก็ไม่รู้เช่นเคยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเกมนี้ที่ผมได้เกริ่นเข้าไปต้นเกมก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้เราก็จะเจอกับตัวละครของเราเนี่ยถูกขังนะครับซึ่งมันได้มีคน request มานะครับผมบอกว่าอยากเล่นเกมแนวนี้บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจัดหามาให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับเป็นเกมนี้แหละโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้มีอะไรกันบ้างเนาะก่อนที่ทุกคนนะผมจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็ต้องขอพูดก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมอาจจะได้ใช้เป็นรูปภาพเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าที่ผมได้ใช้เป็นรูปภาพเนี่ยเพราะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับหลังบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับหลังบ้านนะครับดังนั้นผมก็เลยจำเป็นต้องใช้เป็นรูปภาพในการประกอบเนาะเดี๋ยวมันจะไปโดนกับกฎของ YouTube นะครับดังนั้นก็เลยต้องใช้เป็นรูปภาพแค่นั้นเองเลยแต่ถ้ามันไม่พลาดอะไรมากเนี่ยผมอาจจะใช้เป็นคลิปประกอบไปด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจกันด้วยเนาะโอเคแล้วกันนะผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองเริ่มเข้ามากันในเกมดีกว่านะครับว่าภายในเกมเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับเรากดเข้าไปเลยครับเราเริ่มได้เลย แล้วพอเรากดเข้ามาแล้วก็เจอกับตัวละครของเราเราก็เปิดประตูเลยครับ แล้วพอเราเปิดประตูนะครับผมเราก็เจอกับตัวละครเนาะพอเราเจอกับตัวละครเราต้องทำอะไรเรากด skip ไปก่อนดีกว่านะตรงนี้นะพอเรา skip ไปเสร็จเนี่ยเหมือนเดิมครับถ้าเป็นเกมของค่ายนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นหลอด stamina มาให้นะครับแล้วก็มีเป็นภาษาตรงนี้มาให้ว่าเราเนี่ยให้เราทำอะไรเนาะซึ่งตรงนี้มันน่าจะให้เราพูดคุยไปก่อนนะครับผมพอเราพูดคุยเนี่ยเราก็ต้องทำให้หลอด stamina เนี่ยมันเต็มหลอดนะครับน่าจะมีประมาณนี้แหละถึงจะเข้าไปถึงตอนที่เล่นได้นะครับเห็นไหม หลอด stamina มาแล้วนะทุกคนนี่ เราใช้เป็นมือไปก่อนแล้วเราก็ นี่เราก็ทำให้หลอดขึ้นนะ โดยการที่ทำให้หลอดสีเหลืองเนี่ยมันขึ้นไปนะครับจนถึงหลอดสุดเลยหรือไม่เราก็พูดคุยนะครับพูดคุยก็ใช้ได้นะพูดคุยก็จะทำให้หลอดขึ้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่หลอดขึ้นเต็มเลยแล้วกันนะครับ โอเคแล้วกันนะผมตอนนี้หลอดเต็มแล้วนะครับหลอดทางด้านขวาเต็มแล้วนะมันก็จะเปลี่ยนท่ายืนอ้าวเป็น game over เฉยเลยแสดงว่าผมจิ้มผิดนะครับเดี๋ยวลองจิ้มใหม่ดู อ๋อโอเคทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำให้หลอดมันเต็มก็ได้นะเพียงเมื่อกี้เรากดตัว H นะครับพอเรากดตัว H เนี่ยมันก็จะสามารถเข้ามาได้เลยนะครับดังนั้นก็สามารถเล่นได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องทำให้หลอดมันเต็มนะครับก็คือถ้าเราอยากเข้ามาเราเพียงแค่กดตัว H นะครับแล้วมันก็จะเข้ามาได้เลยเนาะเราก็จะได้ดูอะไรที่แบบน่าเล่นกันแล้วนะโอเคแล้วกันนะผมเกมนี้มันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมนะด้วยความที่มันเป็นภาษาจีนเหรอน่าจะเป็นจีนไหมจีนหรือญี่ปุ่นเหมือนนี้ผมไม่แน่ใจเนาะผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าให้ลองหาแอปมาแปลดูแล้วกันเนาะโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ทางใต้ล่างคลิปเลยส่วนถ้าใครที่ผมดาวน์โหลดไม่เป็นก็จะมีวิธีการสอนดาวน์โหลดไว้ให้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมก่อนจากกันด้วยฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ